คำป่าวประกาศ ชัยชนะเหนือความหดหู่ซึมเศร้า ข้าแต่พระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์ โยเอลบทที่ 2 ข้อ 32 และทุกคนที่ร้องออกพระนามของพระยาเวห์จะได้รับการช่วยให้รอด เพราะบนภูเขาศิโยนและในเยรูซาเล็มจะมีการช่วยกู้ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ ท่ามกลางผู้รอดชีวิตอยู่ ซึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกไว้ ตามพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลขอพระองค์ทรงปลดปล่อยข้าพระองค์ออกจากวิญญาณแห่งความทุกข์ใจอันหนักอึ้งนี้ อิสยาห์บทที่ 61 ข้อ 3 และมอบมงกุฎแห่งความงามแทนขี้เถ้าแก่ผู้ที่ทุกโศกในซีโยน มอบน้ำมันแห่งความยินดีแทนการคร่ำครวญ และเครื่องนุ่งห่มแห่งคำสรรเสริญแทนดวงใจที่ท้อแท้สิ้นหวัง พวกเขาจะได้ชื่อว่าต้นโอ๊กแห่งความชอบธรรม เป็นต้นไม้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลูกไว้ เพื่อสำแดงความรุ่งโรจน์ของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่ร่วมกันก่อให้เกิดผลดีในชีวิตของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์รักพระองค์ และข้าพระองค์ได้ถูกเรียกมาตามพระประสงค์ของพระองค์ โรมบทที่ 8 ข้อ 28 และเรารู้ว่าในทุกๆสิ่ง พระเจ้าทรงทำให้เกิดผลดีแก่บรรดาผู้ที่รักพระองค์ คือผู้ที่ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ในพระนามพระเยซู ข้าพเจ้าน้อมนำความคิดทุกประการให้ยอมจำนนและเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 5 เราทำลายล้างประเด็นโต้แย้งและคำแอบอ้างทั้งปวงที่ตั้งตัวขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และเราสยบทุกความคิดให้ยอมจำนนเชื่อฟังพระคริสต์ ข้าพเจ้าได้สวมหมวกเหล็กแห่งความรอด 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 8 แต่เพราะเราอยู่ฝ่ายกลางวัน ให้เรารู้จักบังคับตน สวมความเชื่อและความรักเป็นเกราะกำบังอก มีความหวังใจในความรอดเป็นหมวกเหล็ก เวลานี้พระเจ้าแห่งความหวังผู้ยิ่งใหญ่ได้เติมเต็มข้าพเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขทั้งปวงในความเชื่อ เพื่อว่าข้าพเจ้าจะเปี่ยมล้นด้วยความหวังโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โรมบทที่ 15 ข้อ 13 ขอพระเจ้าแห่งความหวังทรงให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขทั้งปวง เมื่อท่านวางใจในพระองค์ เพื่อว่าท่านจะเปี่ยมล้นด้วยความหวังโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพเจ้าไปสู่ความจริงทั้งมวล ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 13 แต่เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมา พระองค์จะทรงนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล พระองค์จะไม่ตรัสโดยลำพังพระองค์เอง แต่จะตรัสเฉพาะสิ่งที่ทรงได้ยิน และจะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น และทรงปลดปล่อยข้าพเจ้าจากการโกหกทั้งปวงของมารซาตาน ยอห์นบทที่ 8 ข้อ 44 ท่านเป็นของมารผู้เป็นบิดาของท่าน และท่านต้องการทำตามความประสงค์ของบิดาของท่าน มารเป็นผู้ฆ่าคนมาตั้งแต่แรก มันไม่ได้ยึดมั่นในความจริง เพราะไม่มีความจริงอยู่ในมาร เมื่อพูดโกหก มันก็พูดตามสันดานของมัน เพราะมารเป็นผู้มุสา และเป็นบิดาแห่งคำมุสา มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 13 และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากมาร ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ไม่ให้ดำเนินชีวิตตามอย่างคนในโลกนี้ แต่ขอทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของข้าพระองค์เสียใหม่ โรมบทที่ 12 ข้อ 2 อย่าดำเนินชีวิตตามอย่างคนในโลกนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านใหม่ แล้วท่านจึงจะสามารถพิสูจน์และยืนยันได้ว่า สิ่งใดคือพระประสงค์ของพระเจ้า คือพระประสงค์อันดี อันเป็นที่พอพระทัย และสมบูรณ์พร้อมของพระองค์ ขอขอบคุณพระบิดาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน